วิธีมีความรักให้เป็นอันดับแรกข้อที่หนึ่งนะคะ ให้คุณรักตัวเองให้เป็นก่อน ก่อนที่จะรักคนอื่นนะคะ คุณจะต้องยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง ดูแลตนเองได้นะคะ ฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจในตนเองนะคะ จำเอาไว้ว่าคุณสมควรที่จะได้ความรัก ความเมตตาจากตนเองค่ะ ข้อที่สองในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะคะ จะต้องมีการสื่อสารที่ดีนะคะ เห็นอกเห็นใจกันนะคะ แสดงความรู้สึกอย่างเปิดเผย และมีช่วงเวลาดีๆ ร่วมกันค่ะ ข้อที่สามค่ะ ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ รอยยิ้ม การช่วยเหลือ ก็ช่วยให้ความรักของคุณถูกส่งออกไปรอบโลกค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ มีความรักโดยไม่มีเงื่อนไข คำว่าความรักโดยไม่มีเงื่อนไขในที่นี้หมายถึงความรักที่ไม่มีการตัดสินหรือคาดหวังค่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายค่ะ ให้คุณมีความกตัญญู ให้คุณรู้สึกขอบคุณที่เขาได้ทำสิ่งดีๆให้กับคุณ แล้วคุณก็ขอบคุณเขาค่ะ